แต่เมื่อ เป็นเจ้าภาพช่อฟ้าเสร็จสรรพเรียบร้อยโยมก็มานั่งเก้าอี้ด้านข้างโยมเดี๋ยวจะได้ทำบุญตักบาตรพร้อมกัน ทำบุญตักบาตรด้วยกันอยู่จุดตรงไหน นะพออยู่พอกินก็แบ่งปันกันไป เพราะฉะนั้นก็ ปัจจัยก็ต้องต่อด้วยปัจจัยอยากได้ปัจจัยก็ต้องทำบุญ ด้วยปัจจัยอยากได้ทองก็ต้องต่อด้วยทองอยากได้เงินก็ต้องต่อด้วยเงิน โยม พนมมือไหว้พระพร้อมกันเนาะ ทางอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ เต วิสุงวิสุงรักขณตายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาวิสุงรักขณตายะ อิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เว ชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญา เกจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตคากมติหาตสุทารุนันตังทาวันติโย นิสัจจังวิหายมติสัจจกวาตเกตุวาตาปิโรปิกมนังอติอันตโกตังปัญญาปฏิปัจจริโต จิตวามุ ติติปุญญเก สัทธมุตตังพระมังวิสุทธิสุติมิติกมาภิรานาญาณาเท จิตวามุนินโทตันเตชะสาภะวะโตเตชยมังคลานุ ธัมมังอนิเต ปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลปันตเต ปทักขิเน โมทนาปมังคลังรา คัน เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ
กำหนดอย่างนี้โยมจะปีนขึ้นไปติดบนช่อฟ้าก็ลำบาก นะอาศัยความ ดีของเราในช่วงที่อยู่ด้านล่างแหละ ทุกท่านก็มาทำบุญเดินผ่านไปผ่านมาก็แวะทำบุญช่อฟ้า ตักบาตรพระประจำวันเกิดเรียกว่าไม่ประมาทในการดำรงชีวิตนะฉะนั้นก็อนุโมทนาบุญ จุนโยมมัวไปกรุงเทพโตหกบาย หกบายหกบายปลึก ทานข้าวตอนเช้า นะตอนรับยากรุงเทพสันตกใจยืนกันหกก้อยวะ ประธาน ในส่วนของการ ยกช่อฟ้าทอดกฐิน นะโยมก็ทานข้าวอย่างมีความสุข โดยประมาณ 9:29 น.จะยกช่อฟ้าทำดีแต่เช้าด้วยการทำบุญตักบาตร ทำดีแต่เช้าด้วยการเป็นเจ้า ได้ไหม เป็นยายแลนอะไร เลยการบอลมุกโบดเกิดระวีระวีกลาง หนึ่งดาวเลียให้ เอานาไว้ตะกัวไว้ตะเกียงก็เตรียมตุกเด้อเตรียมตอนนี้เจ้าภาพมัวชอบันเตย ตอนอนาคตเราก็จะเป็นเหมือนกันต่างคนก็ต่างเป็นประธาน ได้สร้างความดีฝากความดีไว้ ตอนนี้ทางคณะกรรมการผู้ใหญ่บ้าน กำลัง มอบสิ่งที่ดีๆให้กับประธานนะ ได้ร่วมด้วยช่วยกันก็อนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งเงินหมื่นอย่าได้ขาดแคลนเงินแสนอย่าได้ขาดบ้าน เงินล้านอย่าได้ขาดตัว จะได้มาเป็นเจ้าภาพช่อฟ้าในครั้งนี้ ด้วยใครคังเวอ นะเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้เป็นที่น่าชื่นใจเพราะว่าศรัทธา ชาวบ้าน อนุโมทนาบุญได้จัดเตรียมสถานที่เป็นเกือบเดือนละโยม นะกว่าจะได้สดสวยงดงาม นะสดสวยงดงามตรงนี้ได้ก็ อาศัยชาวบ้านทุกท่าน ผู้ใหญ่บ้านกรรมการบ้านใกล้เรือนเคียงมาร่วมกันสร้างความสมัครสมานสามัคคี ช่วยกันออกแรงใครคิดได้ก็ช่วยกันคิดใครคิดไม่ได้ก็ช่วยกันทำ นะ ช่วยกันทำเพราะว่าสำคัญชาวบ้านออกแรงอยู่แล้วล่ะแต่การคิดมันก็ต้องอาศัย ผู้ที่มีความรู้โดยพระอาจารย์สุธีท่านก็เป็นผู้ที่ดูก็บรรเลงไปเรื่อยๆนะบรรเลงไปเรื่อยๆทางนี้ก็เตรียมความพร้อม ถ่ายรูปเนาะติดพระไหมเนี่ย <laughs> แต่เตรียมความพร้อมไว้ก่อน เดี๋ยวให้ช่างได้ดึงขึ้นดูก่อนลองดูก่อนนะลองดูก่อนจากนั้นก็ใจเย็นๆ ตอนนี้ยังไม่ต้องเชียนโตนะขึ้นลองเฉยๆพระคุณเจ้าที่อยู่บนโบสถ์รอฟังสัญญาณนะถ้าได้ยินเสียงฆ้องเสียงระฆังก็จะยันโตตอนนี้ลองดูก่อนลองดูก่อนลองดึงดูก่อนว่ามันขึ้นไหม โยมเพื่อความปลอดภัยก็ขยับแป๊บ เราก็จะได้พบสิ่งที่ดีๆนะคำตอบมันก็จะได้คำตอบที่ดีนั่นเอง จะได้คำตอบที่ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ใจเย็นๆกันเสียก่อน เอาผูกเลย เอาผู้ใหญ่บ้านจัดการเลย เดี๋ยวโยมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะมีสายสิญจน์โยมให้โยมได้ร่วมอนุโมทนาเดี๋ยว สายสิญจน์ คลีสายสิญจน์ให้โยมได้จับ ผูกชั้นบน เดี๋ยวก็มาเตรียมพร้อมที่ช่อฟ้าแต่ตอนนี้พระครูปลัดสมานพร้อมแล้ว